ก็ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะทำให้เราได้ดู กีฬาฟุตซอลมันๆกันครับ ผู้ที่กำลังจะพบกันนี่ก็คือ ปากคลองใต้เอสีเหลืองครับบ่อสามแสนสีม่วงครับผู้บิ๊กแมตช์นะครับ มี ประสบการณ์มากพอกันทั้งคู่เลยครับ อภิชาติพงษ์เสือมาให้กับภาคภูมิดำนิน ภาคภูมิบุญเที่ยงครับแหมผมก็ดำนินตลอดเลย อภิชาติพงษ์เสือ ออกมาทางซ้าย อ้าวบ่อสามแสนนี่ผมยังหารายชื่อกันอยู่นะครับ ถึงเวลาแรกครับ คู่นี้ เสมอ คะแนนเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนึง ธนพลจันหนู เอาฝากไปครับลูกนี้หมายเลข26นี่26นี่ เสื้อเยอะฮะ26กับจิรวัฒน์สุดใจครับ เอาหลงตัวรับไม่ได้ครับธนพลจันหนู เอกอยู่ไหนเอก มีญาติมาหาเนี่ย <laughs> ญาติมันน่ารักมากเลยวันนี้รักญาติมากเลยวันนี้ <laughs> ไปแล้วโอ้โหสัญชัยนิดอยู่ <laughs> วันนี้กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดกำแพงเพชรก็ให้เกียรติมานั่งดูด้วย ทางส่วนจำกัดเนี่ยไพบูลย์ศิลปชัย โอ้ยิงไกลครับป่าลูกนี้สุเวชสุวรรณ ภูมิเคาะไปให้กับอภิชาติพงษ์เสือเข้ากลางมา โดนดักไว้ได้ครับที่นพพรมาที่ ของหลังฝั่งนี้ครับจิรวัฒน์สุดใจเปิดไปไม่ผ่านอภิชาติพงษ์เสือ ภาคภูมิ ภาคภูมิออกซ้ายมา ภาคภูมิยังได้บอลอยู่ครับออกซ้ายมาอภิชาติพงษ์เสือ อภิชาติโอ้โหยิงไกลเลยครับ ผู้ที่มีเด็กเล็กๆต้องระวังลูกฟุตบอลด้วย คู่นี้บ่อสองแสนชนะบ้านไร่มาส่วนสีเหลือง ชนะมา1เสมอ1ครับเสมอกับบ้านไร่มา อภิชาติจับมาอยู่บอลออกไปครับ เดี๋ยวดูคะแนนกัน ธีรวัฒน์แก้วสะแสนเปิดมาตรงนี้ สลันจันทร์สุพจน์สลันพลิกไปยิงมาเตะ บอลมาถึงสุเมธสุวรรณตัวกีฬาแห่งชาติของกำแพงเพชร มาหลายปีก่อนครับ ฟุตบอล11คนในเล่นระดับภาคมานะหมายเลข11ของสีเหลือง สปอนเซอร์กล้องซื้อมาให้สปอนเซอร์ ซื้อนี่มาให้ ธีรวัฒน์แก้วสะแสนพลิกไปได้ครับตรงนี้ ให้มาสลันเบิ้ลไปโอ้โหแรงไปนิดนึงครับ คิดเร็วทำเร็วครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการมาอีกหนึ่งท่านนะครับ คุณพี่ไพบูลย์ศิลปชัย โอ้โหนี้เหยียบไม่ถึงครับนพพรอ่อนตา
ลุงโกเมน มอบตังค์ มอบตังค์ ลุงโกมินนะดีใจปะดีใจกับหนูด้วยปะ
นี่ไงป้ายนี่ไงป้าย ยิงฉีดยาไปแล้วครับแม่ตรงนี้ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการอีกท่านหนึ่งครับ กรรมการธรรมาภิบาลจังหวัด ผู้ที่ปรับ เขาก็มีหน้าที่มาตรวจด้วยคณะกรรมการธรรมาภิบาลมีหน้าที่ตรวจหน่วยงานราชการทุกหน่วยงานครับ กำลังจะมอบเงินสนับสนุน เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันคือ ไพบูลย์ศิลปชัยครับเจ้าของห้างสูตรจำกัดไพบูลย์ศิลปชัย แผงลอตเตอรี่นี้มีคนถูกรางวัลที่1 2 ครั้งเลยนะครับ อยู่ตรงแมคโครนะครับ ในแมคโคร800 เมตรอยู่ซ้ายมือไปทางเทพนคร ใครจะถูกรางวัลใหญ่ครั้งที่3เป็นเสี่ยงดวงกันดู งวดนี้เลยก็ได้0-0นะครับ โอ้โหซัดไกลเลยแม่ตรงนี้ ชาติบอลเร็วสวยน้ำหนักดีมากนะครับ ยิงไกลไม่ได้ครับมาเกือบไปภาคภูมิหุ่นเที่ยง เป็นผู้ช่วยด้วยครับเนี่ย ลูก เปลี่ยนตัวไม่ตรงจุดที่ทำไว้ แต่เป็นเหลือไหมครับหมายเลข17ของฝั่งบ่อสามแสน เบอร์17นี่ไม่ได้ใส่เบอร์ให้ผมเวลายิงประตูนี่ผมจะประกาศถูกอ้อใส่แล้วจักริดสีฉ่ำครับ เราแก่เองมองไม่ค่อยเห็น ไปได้ไหมสัญชัยนิดอยู่โอ้โห ชนะทีมปันไล่มาอย่างสุดคลาสสิกนะครับบ่อสามแสน ปันไล่สงครามนี่ทีมนี้เล่นได้ดูเดือดเร้าใจมาก บ่อสามแสนชนะมา 3-2 เลยนี่แหละ ไปได้ไหมลูกนี้ วิสูตรสีขาวตักย้อนกลับมาครับ นพรอ่อนตาคืนหลังมาให้กับเสกสรรสุดใจ ของจริงไกลครับเสกสรรโหดพุ่งปัดไปได้ครับ วิสูตรสีขาวผู้รักษาประตู อย่าลืมนะครับใครที่ชอบดูฟุตบอลย้อนหลังในวันหยุด ตอนนี้เข้าไปดูได้นะครับโอ้ พิมพ์คำว่าฟุตซอลปากคลองใต้ครับ เว้นวรรคครั้งที่หนึ่ง แค่ปากคลองใต้ครับก็น่าจะขึ้นแล้วครับเข้า Google หรือ YouTube ก็ได้ ดูตอนนี้ก็ดูได้แล้วลงประมาณ11คู่แล้ว ยิงไกลครับอภิชาติเพื่อพุ่งเสือเกือบไปครับ โอ้พลิกไปได้ไหมตรงนี้เสกสรรสุดใจดึงบอลหนีไปเปลี่ยนไปทางซ้าย ให้กับ ฝั่งโน้น สิทธิพรกันศาสตร์ครับ อภิชาติพงเสือออกขวาไปให้สัญชัยฤทธิ์อยู่สัญชัยเปิดมาติดสิทธิพรกันศาสตร์จิ้มมาแต่ได้บอลอยู่ครับเปิดเร็วไปครับ จิรวัฒน์ 0-0นี่ครับคู่บิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้ เสกสรร พูดถึง ด้านหลังฟาวด้วย มันก็จะแฮนด์บอลด้วย สุเมธสุวรรณ เปิดตรงนี้ขึ้นไปครับ สุเมธเปิดริมเส้นมา ณัฐพงษ์แก้วโมลา ดูสุดหน้าจังหวัดกำแพงเพชร ออกไปให้ณัฐพงษ์แก้วโมลาแต่มาแถวสองโอ้โห วันชัยเหมือนอิน ตัดด้วยซ้ายบอลเหินข้าม ไปไกลนะครับ เสกสรรสุดใจออกไปทางไหน ซ้ายหรือขวา ปล่อยเข้ากลางครับให้ธีรวัฒน์แก้วสาแสนมาให้กับธนาวุฒิประดิษฐ์ขำ เสกสรรบอลคืนมา ดึงหนีทำลายจังหวะนิดหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนแกนไป ให้กับสิทธิพรกันศาสตร์สิทธิพรไปทางแคบ ครับพอดีน้ำทางโรงเรียนไม่ไหลให้ต้องขออภัยแฟนกีฬาฟุตซอลทุกคนด้วย ไปใช้ที่ในวัดได้ฮะน้ำที่โรงเรียนน้ำประปาไม่ไหลครับ น้ำประปาไม่ไหลครับขอบคุณมากเลยครับ ที่มาแจ้งให้ทราบกัน เข้าไปใช้กันที่วัดได้เลยครับ สุเมธสุวรรณ ยิงโอ้ไกลนะครับตรงนี้0-0อยู่ครับ ทำอะไรกันไม่ได้สูสีครับ ธนพรจันหนู ครับ และ ผู้ควบคุม เวลาการแข่งขัน สัพยาอุทัยกดกิ่งให้สัญญาณ สวัสดีจากของตาปาลุกเอือกณัฐพลอาหารปาลุกหมดการแข่งขันผลปรากฏว่า ทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันที่0-0นะครับ รายการนี้ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนนะ มีมากมายหลายท่านนะครับ ตั้งแต่องค์กรภาครัฐและเอกชนนะครับ วัดพระบรมธาตุและก็โรงเรียนสาธิต วัดพระบรมธาตุด้วยนะครับที่อนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่นะครับ แล้วก็สทสุปราณีเมฆพัฒน์สทสุปราณีเมฆพัฒน์นี่ก็ มอบเงินส่วนหนึ่งมาสนับสนุนการจัดการแข่งขันด้วย แล้วก็สทวสันต์ยาแก้วครับผู้ใหญ่บุญเชิดดาราน้อย ไร่ชิดกมลของลุงเฉียบนี่ก็มอบเงินสนับสนุนมาด้วย ร้านชอการช่างหรือว่าช่างรัฐ นคร ชุมการแว่น ปรับแว่นสายตาก็ได้กันนะครับ แว่นสายตาสั้นสายตาเอียงสายตายาวนครชุมการแว่นสทเลอชาวงสุวรรณสทปัญญาพนมวาดหรือว่าสทเกี้ยมโอ้โหนี่ก็เป็นมือประสานงาน10 ชิดสุดยอดเลยครับสทเกี้ยม แล้วก็ร้านรวมทั้งท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกำแพงเพชรมอบ ลูกฟุตบอลและก็ตาข่ายด้วยเทศบาลตำบลนครชุมก็มอบสมทบมาอีกเช่นกันนะครับ ร้านพีทีสปอร์ต มอบ ถ้วยรางวัลมาให้ด้วยห้างหุ้นส่วนจำกัดศิลปชัยลอตโต้ ก็มอบเงินสนับสนุนมาส่วนหนึ่งด้วยวันนี้ก็มานั่งให้เกียรติชมให้กำลังใจนักกีฬาด้วยครับคุณไพบูลย์ศิลปชัย แผงลอตเตอรี่อาจารย์นี้มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งสองครั้งแล้วนะครับสองครั้งแล้ว ครั้งที่สามจะเป็นท่านหรือไม่ลองไปซื้อกันนะใบละ80 บาทครับ น้ำดื่มซีรีเลิศนะ โรงน้ำแข็งอยู่เหรียญกำแพงเพชร ร้านกอบกิจหม้อน้ำมีปัญหาเกี่ยวกับหม้อน้ำปรึกษาได้ที่ร้านกอบกิจหม้อน้ำครับ คงจะเป็นหม้อน้ำหลายประเภทเลยครับอยู่ตรงสี่แยก สายเอเชียครับ แล้วก็คุณสถิตพงษ์คุณตีปิยมัยพงเดช ร้านจาบูนานี่สปอร์ตมอบเสื้อให้เป็นรางวัลนักเตะ ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ ส่วนเสื้อนี่สโมสรกำแพงเพชรเอฟซี มอบให้กับสุโขทัยเอฟซีทายผลว่าทีมใดจะเป็นแชมป์รายการนี้ครับ ทีมใดจะเป็นแชมป์รายการนี้ รวมทั้งเสื้อของร้านจาบูนานี่สปอร์ตและของพี่น้อง